ผู้ว่าลงสมุยครับน้องแนน
อ่าไปทำอะไรมั่งค่ะที่สมุย
อ่า ทำลายย่างเลยจริงๆนะครับเอา
<laughs> ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ลงเรือเลยเลยกันแล้วครับไปเลยนะครับตั้งแต่บริเวณท่าเรือนะครับอ่าสีทานเฟอร์รี่อำเภอดอนสักนะครับนี่มันที่เล่นในภาพนะครับผู้โดยสารค่อนข้างบางตานะแต่ว่านั่นแหละครับระบบนะครับน้องแนนการลงเรือการนั่งเรือนี่ต้องเว้นระยะห่างนะครับ
ค่ะ
อ่านะครับเดิน
อันนี้ก็เดินกันห้างๆนะถ้าเราเห็นนะค่ะ
เดินกันนั่งห้างนะครับเห็นไหมบนเรือนี่ก็จะเอาไว้ไอ้
ติดป้ายไว้เลยว่าห้ามหนังตรงนี้
ติดป้ายไว้ อ่าห้ามหนังนะครับหนังกันนั่งห้างและก็บนเรือเนี่ยทุกคนจะต้องกรอกประวัตินะนี่ในกรอกเมื่อเราขึ้นเครื่องบินนั้นพอจะไปถึงสนามบินก็ต้องเอาไปให้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็ก็มาจากไหนไปไหนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปยืนที่
อืม
ที่บริเวณท่าเรือของฝั่งสมุยนะครับ
อันนี้ท่านผู้ว่าไปชมมาได้คะนี่
อ่า ที่นี่ที่นี่นี่นี่ระหว่างบนเรือนี่นี่ไปเล่ในความอุดมสมบูรณ์ช่วงนี้นะครับโลมาสีชมพูเป็นโลมาอ่า
ค่ะ โลมาปากขวด
อ่าแต่ว่าถ้ามันสีชมพูนี่คืออายุมากแล้วแหละ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นผิวหนังจะกลายเป็นสีชมพู
อืม
ช่วงนี้ประมาณแปดถึงสิบตัวนะครับมาจะเล่นในแถวท่าเรือน้องแนน
ค่ะ
อ่าไอ้ผู้ว่าได้เล่นะครับนี่ตรงนี้ในอำเภอดอนสักจัดจ้างไอ้ผู้ว่า
<laughs> ไม่ไม่อันนี้เขามาเองนะธรรมชาติสมบูรณ์แล้วช่วงเนี้ย
มาเองเอามาเองนะ อ่ามาเองนะครับไล่กินปลาบอกกับน้องแนนโอ้โหหลายคนนี่ถ่ายรูปกันนะอ่าคึกคักทีเดียวนะครับนี่นะผู้ว่าก็บอกเนี่ยความสมบูรณ์นะครับของทะเลของอ่าวไทยก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าโควิดหายไปคนก็จะกลับมาเที่ยวกันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ